ในอำเภอยางสีสุราชนำประชาชนชาวยางสีสุราชและผู้มีจิตศรัทธาร่วมแห่องค์กฐินและทอดถวายที่วัดบ้านยางสีสุราช อำเภอยางสีสุราช จังหวัดมหาสารคามค่ะ ที่บ้านยางสีสุราช อำเภอยางสีสุราช จังหวัดมหาสารคาม นายเศรษฐาเนนสุวรรณ นายอำเภอยางสีสุราชเป็นประธานนำคณะเจ้าภาพ และชาวบ้านยางสีสุราชร่วมกันแห่องค์กฐินรอบหมู่บ้าน ก่อนที่จะนำไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ที่วัดบ้านยางสีสุราช อำเภอยางสีสุราช โดยการจัดกฐินสามัคคีในปีนี้นะคะ นอกจากจะมีชาวบ้านยางสีสุราช และใกล้เคียงร่วมเป็นเจ้าภาพแล้ว ยังมีคณะผู้มีจิตศรัทธาจากต่างจังหวัด อาทิจังหวัดนครปฐม จังหวัดชลบุรี และจังหวัดระยอง ได้นำคณะกฐินกองใหญ่มาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดถวายด้วย สำหรับการจัดพิธีทอดกฐินสามัคคีทางชาวบ้านยางสีสุราชและคณะกรรมการวัดบ้านยางสีสุราชได้กำหนดจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีค่ะ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของชาวพุทธที่สืบทอดมาแต่โบราณ ซึ่งการแห่กฐินรอบหมู่บ้านยางสีสุราชต้องใช้เวลาในการแห่ประมาณ สาม ชั่วโมง เนื่องจากชาวบ้านยางสีสุราชเป็นหมู่บ้านใหญ่ และมีประชาชนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น ประกอบกับมีประชาชนมาร่วมขบวนแห่เป็นจำนวนมาก ภายในขบวนมีทั้งขบวนผ้ากฐินและเครื่องบริวาร ขบวนกลองยาว ขบวนนางรำ และปิดท้ายด้วยขบวนรถแห่ ทำให้บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักและสนุกสนาน ผู้ที่มาร่วมขบวนมีหลากหลายวัย ตั้งแต่วัยเด็กเยาวชนไปจนถึงวัยสูงอายุ นอกจากนี้ภายในวัดบ้านยางสีสุราช ยังได้จัดให้มีกิจกรรมหลากหลายเพื่อสมโภชกองกฐิน เช่นการแสดงดนตรีลูกทุ่งหมอลำ กิจกรรมสอยดาวผ่าโชคค่ะ